คุ้มค่าไหมในการผ่อนต่อเดือน 6,000 บาทกับรถทั้ง 2 รุ่นยอดนิยมของค่ายโตโยต้าสำหรับเจ้าคันแรกนะครับ เป็น Altis 1.8e ปี 2018 คันนี้รถสวยเดิมๆ มาก ๆ โฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้าพร้อม Daytime Running Light และที่สำคัญอะไหล่ถูกมาก ๆ ใกล้เคียงกับค่าซ่อมเวลาคุณใช้รถพวก city car ต่าง ๆสำหรับเจ้า Prius รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วย และเป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่ Prius จะไม่มีในประเทศไทย นี่โฉมสุดท้ายนะครับ ไฟตัดหมอกถูกแยกออกไปแล้ว ไฟหน้าทันสมัยมาก ๆ ครับ เป็น LED projector เสน่ห์ของเจ้ารถคันนี้นะครับ เป็นหลังคาแก้ว และเป็นซันรูฟสามารถเปิดได้ด้วย ด้านบนมีในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ ช่วยระบายความร้อนออกจากตัวรถเวลาจอดรถตากแดดทำงานควบคู่กับตัวพัดลมครับ จะมีพัดลมดูดความร้อนออกจากตัวรถทำงานอัตโนมัติเพียงคุณเปิดสวิตช์ไว้นะครับ และที่สำคัญในโฉมสุดท้ายนะครับ คุณจะได้หน้าจอและระบบนำทาง Navigator ด้วย ภายในเอี่ยมๆเนียบๆนะครับสำหรับ Altis นะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับสามารถวิ่งได้เป็นล้านกิโลถ้าเกิดคุณดูแลดี และในส่วนของตัว Prius ครับตัวเครื่องยนต์ครับเป็นบล็อกเดียวกับ Altis ดังนั้นความทนทานของตัวเครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงครับทนทานแน่ๆผนวกกับในส่วนของระบบไฮบริดที่ทำให้คุณประหยัดน้ำมันได้เกือบ 20 กิโลลิตรในการใช้งานจริง ถามว่าคุ้มค่าไหมครับ ในการเสียค่าใช้จ่ายเดือนละ 6,000 บาทในการผ่อนรถทั้ง 2 คันนี้ จองผ่านช่องทางออนไลน์ของเราในทุกช่องทางครับ รับไปเลยบัตรเติมน้ำมันจากเอก Trusty นะครับ 3,000 บาทนะจ๊ะ และที่สำคัญรถทั้ง 2 คันนี้รับของแถมเหมือนเดิมครับมูลค่า 50,000 บาทโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ที่ Trusty Auto Trade ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมเอก Trusty ชื่อนี้มีแต่รถดีๆมานำเสนอครับ